สวัสดีค่ะ วันนี้หัวข้อที่อยากจะนำมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ คือหัวข้อที่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะคะ มีความหมายยังไง เดี๋ยววันนี้จะนำมาคุยกันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ที่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนี่ยหมอเชื่อว่าหลายๆท่านเคยได้ยินประโยคนี้มาแล้วนะคะ เพราะว่าประโยคนี้เนี่ยได้รับการกล่าวถึงมาเป็น10ปีแล้วนะคะ น่าจะเกินด้วยซ้ำแล้วก็หลายๆท่านก็ทราบความหมายที่ลึกซึ้งนั้นไปแล้วนะคะทีนี้วันนี้สิ่งที่หมออยากจะนำมาพูดคุยเพราะว่าคิดว่าเป็นหัวข้อที่มีมุมมองที่น่าสนใจมากแล้วก็มีความลึกซึ้งในเรื่องการเติบโตทางใจในหลายๆประเด็นในนั้นเลยนะคะก็อยากจะนำมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันกันและท่านใดที่ มีประสบการณ์บางอย่างนะคะก็อยากให้นำมาแชร์กันได้เลยนะคะในคอมเมนต์ เป็นความเห็นที่ดีๆที่ท่านรู้สึกถึงประสบการณ์ก็เป็นสิ่งที่มีค่านะคะ ค่ะทีนี้สิ่งที่อยากจะแชร์กันวันนี้อยากแบ่งปันวันนี้ก็คือว่าในความรู้สึกของหมอเลยนะคะเมื่อวันที่ได้ยินประโยคนี้แรกๆเลยเมื่อ10ปีที่แล้ว หรือนานกว่านั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สะดุดนะคะอย่าเราว่าครั้งแรกฟังแล้วสะดุดใจเพราะว่า จะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งมันจะเอ๊ะขึ้นมาค่ะเอ๊ะสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอคืออะไรเพราะว่าในความเป็นจริงของชีวิตเราจะรู้สึกเฮ้ยมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมคะ มีทั้งสมหวังผิดหวังล้มเหลว สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยดีร้ายแย่อะไรก็ว่าไปมันมีหลากหลายนี่แล้วมันจะดีเสมออย่างไรนี่ถ้าเราพูดในเชิงรูปธรรมมันคืออันนั้นฉะนั้นประโยคนี้มันแน่นอนมันเป็นประโยคที่สร้างความสะดุดใจอยู่แล้วแล้วเข้าใจว่า บางทีประโยคนี้ก็อาจจะเรียกความสะดุดใจด้วยอยู่แล้วด้วยนะคะด้วยเจตนาบางอย่าง แต่ว่าจริงๆภายใต้ประโยคนี้ถ้ามองในเชิงนามธรรมถ้าเรามองในรูปธรรมเนี่ยมันจะเอะมากๆแต่ถ้ามองในเชิงนามธรรมเนี่ยมันจะมีมุมที่ลึกซึ้งของมันซ่อนอยู่นะคะแล้วจุดนี้แหละที่หมอคิดว่าน่าสนใจมากนะคะ ถ้ามองในแง่ของนามธรรมเนี่ย จริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ข้างใน โดยในมุมมองของตัวหมอเองนะคะที่รู้สึกว่าจริงๆประโยคนี้ถ้าในแง่นามธรรมเนี่ยมันมีความลึกซึ้งแล้วก็สร้างความ ที่ฟังแล้วมัน อาจจะทำให้หลายๆคนนะคะรู้สึกว่า คลายความเครียดความวิตก หรือรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดไปแล้วนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกไม่โอเคเนี่ยได้อย่างดีมากๆอันหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้มุมที่มีความหมายยังไงนะคะในเชิงนามธรรม ก็คือว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอในเชิงนามธรรมก็คือว่า จริงๆในแง่ของชีวิตเลยนะคะเพราะว่า ถ้อยคำนี้มันมีความหมายอยู่2อย่างในความรู้สึกของตัวหมอเองนะคะในมุมมองของหมอเนี่ยมองว่ามันมีความหมายในแง่หนึ่งคือความเข้าใจชีวิตนะคะมันมีความเข้าใจชีวิต และสองมีความเข้าใจในเรื่องของคุณค่าของเวลานะคะนี่จะขอพูดประเด็นแรกก่อนความเข้าใจชีวิตนะคะ คือสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนี่ยมุมนึงที่สำคัญมากเลยคือว่า คือการกลับมาที่จะ เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะคือถ้าสิ่งที่มันโอเคเนี่ยแน่นอนเราจะรู้สึกมันดี ในเชิงรูปธรรมอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันไม่ดี เช่นความล้มเหลวความผิดหวังความผิดพลาด ความสิ่งที่มันทำให้เราเจ็บปวดอับอายย่ำแย่ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นด้านลบต่อใจต่อชีวิตเราเนี่ย มันคือการ เรียนรู้นะคะฉะนั้นข้อดี ของสิ่งที่เกิดไปแล้วอันหนึ่งก็คือเรามีโอกาสได้เรียนรู้และได้บทเรียนที่มีคุณค่ามากๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนลองสังเกตว่าชีวิตเราดีขึ้นจากความผิดพลาด ชีวิตเราดีขึ้นจากความผิดพลาดมากๆเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ผิดพลาดครั้งนั้นเนี่ยหลายๆคนชีวิตก็ไม่ได้มาถึงวันนี้ หลายๆอย่างที่ดีๆในวันนี้ก็เกิดจากความผิดพลาดในอดีตนะคะเพราะว่าเราได้เรียนรู้บางสิ่งแล้วเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยเราจะไม่ไปทำแบบนั้น นะคะหรือเราน่าจะทำบางอย่างได้ดี กว่าเดิมอันนั้นแล้วเราก็มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเปลี่ยนแปลงมุมมองหรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติบางอย่างจนเรามีชีวิตที่ดี ในวันนี้อย่างเงี้ยค่ะหรือเรามีสิ่งดีๆบางอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยความผิดพลาดนำมาซึ่งการโอกาสเลยนะโอกาสการที่จะ level up ตัวเองนะคะเติบโตทางด้าน personal growth คือ ทัศนคติจิตวิญญาณคุณภาพใจไปจนถึง professional growth บางคนก็เติบโตในเรื่องอาชีพการงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเก่งขึ้นนั่นแหละจากความที่เราเคยพลาดไปเพราะว่าถ้าเราไม่เคยผิดพลาดเราอาจจะแน่นอนเราก็ ไม่รู้อะไรที่มันถูกกว่านี้แล้วเราก็อาจจะซ้ำที่เดิมเนาะแม้กระทั่งในแง่ที่หมอเป็นพุทธเป็นศาสนารับถือศาสนาพุทธค่ะพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธก็ท่านก็เคยผิดพลาด ท่านก็ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะแล้วท่านก็ อาจจะขออนุญาตยกศาสนาศาสดาศาสนาพุทธเพราะว่าหมอนับถือพุทธเนาะก็จะทราบประวัติของท่านแต่ว่าท่านไหนนับถือศาสนาอื่นท่านก็อาจจะมีบทเรียนของการเรียนรู้ของท่าน ในบุคคลของท่านได้นะคะแต่ของหมอที่ขออนุญาตยกตัวนี้เพราะว่าหมอรู้ประวัติท่านนะเนาะก็คือว่าท่านเองก็ ผิดพลาดในการปฏิบัติในการจะปฏิบัติธรรมในตอนต้นนะที่ท่านอยากจะเขาเรียกว่าหาหนทางที่จะพ้นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นไฮไลท์ที่สุดของศาสนาพุทธคือแนวทางการพ้นทุกข์ใช่ไหมคะท่านก็ปฏิบัติธรรมของท่านเนี่ยเพื่อจะหาทางพ้นทุกข์สุดท้ายท่านก็ทำอย่างจริงจังนะคะจริงจังมากๆเลยแล้วก็ตลอด6ปีที่ผ่านมาท่านจริงจังมากแต่ว่าสุดท้ายท่าน ไม่พบทางแห่งการพ้นทุกข์ท่านมาพบทางการพ้นทุกข์ก็คือเมื่อท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำน่ะมันผิด นะคะฉะนั้นอันนี้จึงมีความหมายมากค่ะเมื่อเรารู้ว่าอะไรผิดเนี่ย การสิ่งที่ถูกมันกำลังจะปรากฏแล้วนะคะสิ่งที่ถูกมันจะปรากฏแล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่มีการมาทบทวนไม่มีการเอามาพิจารณาไม่มีการเอามาแบบเอามาเรียนรู้ค่ะเราจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำมันผิดอยู่ ผิดตรงไหนผิดอย่างไรและเราก็เลยจะไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะฉะนั้นการความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะ เติบโตเมื่อเรานำมาเรียนรู้นะคะมาออกมาทบทวนแล้วมาเรียนรู้ทีนี้จังหวะแห่งการทบทวนและเรียนรู้ก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่า มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะมนุษย์ที่มีเรื่องของอัตตาตัวตนเนี่ย จะรู้สึกเสียเซลล์มากเวลาที่รู้สึกฉันจะต้องไปทบทวนสิ่งที่ฉันผิดพลาดเนี่ย รู้นะว่ามันดีแต่ทำไม่ได้มันก็คือเหมือนกับเรากำลังแบบ มันถูกตอกย้ำว่าเราผิดเราพลาดอ่ะมันยากมากเลยนะคะที่มนุษย์เราจะหันไป ยอมไปมองอ่ะจุดที่มันแบบ มันคือจุดที่ผิดพลาดของเราจุดล้มเหลวของเราเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุด นั่นแหละค่ะแต่ความยากตรงนี้แหละซึ่งมันก็เลยทำให้คัดคนเหมือนกันเนาะ บางคนก็ไม่ผ่านด่านเนี้ยค่ะก็เลยจะวนอยู่กับ ความผิดนั่นแหละแต่ว่าไม่อยากจะเลยไม่ move on นะคะไม่ move on คือไม่ไปข้างหน้าที่ดีขึ้นนะคะใช้มันก็เป็นด่านชีวิตแล้วกันเนาะแต่ถ้าบางคนความยากของมันก็คือเป็นด่านทีนี้บางคนเนี่ยผ่านด่านนี้ได้ นะคะคือเจ็บแต่ว่าผ่านด่านนี้ได้อารมณ์ มันยากในตอนต้นนะคะแต่พอเราเข้าไป เรียนรู้กับมันจริงๆเนี่ยมันก็หลายคนก็เริ่มค่อยๆค่อยๆเจ็บน้อยลงอ่ะแล้วก็มีเป็นโอกาสแล้วที่จะเติบโตจากมันจริงๆนะคะเหมือนพระเจ้าท่านก็เรียนรู้และท่านก็ยอมรับว่าสิ่งที่ท่านทำมันผิดมาตลอดเลย6ปีถ้าท่านไม่ยอมรับสิ่งที่ท่านทำมาตลอด6ปีนั้นผิดเนี่ย จบเลยใช่ไหมคะจบเลยไม่เกิดการไม่เกิดข้อธรรมที่ถูกต้องใช่ไหมคะฉะนั้นท่านยอมรับว่าสิ่งที่ท่านทำมันผิด แล้วก็ท่านก็ทบทวนว่ามันผิดอย่างไรเนาะแล้วก็แน่นอนแล้วท่านก็เลย รู้ว่าอ๋อสิ่งที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบไหนแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้น จริงๆนี้จึงมีความหมายจริงๆค่ะว่ามันเป็นด่านที่ไม่ง่ายเลยนะคะในมนุษย์ที่อัตตาเยอะๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ยอมรับใช่ไหมคะไม่ยอมรับบางคนจะรู้สึกว่าตัวเองต้องถูกเสมอ นั่นแหละค่ะมันก็เป็นด่านที่ยากมากๆนะคะแต่ถ้าใครผ่านด่านนี้ได้นั่นแหละค่ะคือการ level up ของจิตใจและจิตวิญญาณเลยนะคะก็จะเรียนรู้และเติบโตขึ้นมากมายเลย แล้วก็ จังหวะที่เราต้องไปเผชิญกับสิ่งที่เราผิดเราพลาดเราล้มเหลวเราอะไรก็ตามที่เป็นเชิงลบเนี่ยแหละ มันเป็นความยากอารมณ์มันเหมือนสมมติในหน้าหนาวแล้วเราเครื่องทำน้ำอุ่นเราเสียอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องอาบน้ำเย็นเนี้ยโอ้จังหวะแรกนี่ทรมานขั้นสุดเลยนะคะแต่เมื่อเราอาบต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะใครมีประสบการณ์จะพบว่าเฮ้ยมันก็ อาบไปได้จนจบนะ แล้วมันก็เริ่มทรมานน้อยลงฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทักษะบางอย่างของร่างกายและจิตใจที่มันจะปรับตัวนะคะมันจะปรับตัวฉะนั้นถ้าเราเผชิญตอนแรกเนี่ยมันจะโหมันจะแสบใจแสบอารมณ์สุดๆเลยอะค่ะเจ็บปวดขั้นสุดแต่ว่า ถ้าเราไม่หนีไปซะก่อนเราอยู่กับมันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆมันอยู่ได้นะคะและหลายๆคนเขาก็ผ่านด่านนั้นไปแล้วนะคะแบบว่าจริงๆใจมนุษย์อยู่ได้ นะคะจริงๆศักยภาพของมนุษย์คืออยู่ได้นะคะไม่ตายแน่นอนนะคะเพราะมีหลายคนก็ผ่านด่านนี้ได้แล้วก็เติบโตขึ้นมากๆเลยนะคะจากการเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละแล้วก็เผชิญกับมันนะคะ ฉะนั้นอันที่หนึ่งเลยสำคัญมากเลยนะคะว่ามันเป็นการเข้าใจแง่มุมของชีวิตว่า เรา สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอคือเราหยิบมันมาเรียนรู้ได้เสมอจริงๆหยิบมาได้เรียนรู้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีนะคะ คือสิ่งที่ดีเนี่ยก็เรียนรู้ได้หลายคนก็เวลาถ้ามันดีไปแล้วเช่นสำเร็จไปแล้วสมหวังไปแล้วก็ไม่ค่อยเรียนรู้เหมือนกันก็คือโอเคมันก็คือโอเคก็ดีก็จบก็เลยไม่ค่อยเรียนรู้ ก็น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าจริงๆการที่มันดีมันก็มีที่มา ให้มันผลออกมาดีใช่ไหมคะถ้าเราหยิบมาเรียนรู้แน่นอนเราก็จะเฉลียวฉลาดขึ้นในเรื่องนั้นมากขึ้นเช่นกันนะคะ ฉะนั้นสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนี่ยเมื่อเราหยิบมาเรียนรู้ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่มันไม่โอเคที่กล่าวไป นะคะเพราะทุกอย่างเราได้เรียนรู้มากๆเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่หยิบมาเรียนรู้มันก็จะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอในแง่ที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ใน process ทางใจเราก็เติบโตที่บอกว่าด่านนั้นยากเนี่ย จังหวะที่เราผ่านไปได้แล้วได้ในการเรียนรู้จากมันเนี่ยจังหวะนั้น skill ทักษะทางใจเราเพิ่มเลเวลเลยนะคะจังหวะที่เราต้องไปรับรู้สิ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ย ไม่ง่ายที่กล่าวมันแสบร้อนแสบร้อนในใจแสบร้อนในอกมากนะคะเจ็บปวดสุดๆแต่นั่นแหละค่ะคือทักษะทางใจที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะคะจังหวะที่เราเปิดใจไปรับรู้ step แรกเนาะจังหวะที่ใจเราเปิดเข้าไปเปิดรับเนี่ยอย่างแบบรับรู้มันอย่างแท้จริงอ่ะแบบไม่หนีอ่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะหลายคนจะเฮ้ยเราไม่ได้แล้ววิ่งหนีอ่ะเหมือนเจอน้ำเย็นแล้ววิ่งหนีก่อนเนี่ยถ้าคนวิ่งหนีไปไม่ได้อาบน้ำนะใจร่างกายก็สกปรกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่ผ่านไปได้เนี่ยก็อาบจนจบอ่ะร่างกายก็สะอาดแล้วอ่ะทุกอย่างมันจบมัน healthy ขึ้นใจเราก็เช่นกันนะคะถ้าเราเปิดใจไปรับรู้ใจเราก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งคือเมื่อเลเวลเรา up ขึ้นไปอีกเราก็จะเกิดการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดได้3สิ่งนี้เนี่ยใจเราจะแบบ เรียกว่า level up อะ level up แบบไปเยอะเลยอะค่ะฉะนั้น ดีเสมอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราสามารถผ่านกระบวนการด่านยากนี้ได้เราจะเติบโตขึ้นแบบ มากมายเลยนะคะแบบมากมายเลยเพราะว่าหลายคนด่านนี้ไม่ผ่านนะคะฉะนั้นด่านเนี่ยไม่ง่ายแต่ว่าถ้าเราเรียนรู้อยู่กับมันทั้งเปิดรับทั้งรับรู้เปิดรับแล้วก็เกิดการยอมรับได้เนี่ยโหมันคือขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะคือเหมือนถ้าเก็บเป็นเกมก็คือสกอร์ขึ้นเรื่อยๆเลยอะค่ะ อันนี้ก็ level up จริงๆนะคะก็เรียกว่าดีเสมอมากๆเลยไม่ว่าเรื่องดีหรือไม่ดีแล้วหยิบมาเรียนรู้เราได้แน่นอนได้แต้มแน่นอนมากๆเลยนะคะได้แต้มความเข้มแข็งการเติบโตทางใจปัญญาทางจิตทางใจโอ้แบบ จิตเราจะ สว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะด้วยปัญญาด้วยความแข็งแกร่งความเข้มแข็งที่แท้จริงนะคะจิตที่มั่นคงอันแท้จริงก็เกิดจากใจที่มีปัญญาและความเข้มแข็งแบบจากการยอมรับ สิ่งที่ยอมรับได้ยากนี่แหละนะคะ แล้วก็อันที่สองในเรื่องของปัญญาทางใจที่เป็นข้อเข้าใจชีวิตก็คือเรื่องของ การชื่นชมชีวิตตัวเองค่ะ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนี่ยเป็นอีกถ้อยคำหนึ่งที่มีความหมายนอกจากการเรียนรู้ข้อต่างๆข้อดีและข้อไม่ดีที่เกิดขึ้นนะคะ คือการ appreciation หรือการชื่นชม หรือการ gratitude สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ การชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณภาพใจที่สูงมากเลยนะคะ เพราะการที่คนเราจะสามารถชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะหลายคนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูเสมอตัวก็ควรจะเกิดแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือการที่แบบไม่สามารถจะ ขอบคุณสิ่งต่างๆได้มันก็เป็นคุณภาพใจที่ไม่ได้เฮลตี้นะคะ เพราะจริงๆสิ่งที่เราได้มาทุกวันนี้ มันเอื้ออะไรกับเราเยอะมาก เช่นแค่เราดื่มชาแก้วหนึ่งเนี่ยมันมีที่มาเยอะมากนะคะจนมาเป็นชาแก้วหนึ่ง การนั่งเก้าอี้ มันมีที่มามากมายถึงเราจะมีเก้าอี้นั่งได้นะคะ คือมันมีหลายๆอย่างมันมีที่มาเยอะมากเลยนะคะ จนมาเป็นสิ่งที่เราได้วันนี้มีวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นการที่เรากลับไปสามารถชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย อันนั้นคือคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะ ฉะนั้นถ้าท่านใดที่สามารถชื่นชมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน สามารถที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทั้งตัวเราเองและสิ่งรอบตัวได้เนี่ย ถ้าท่านได้ทำต่อเนื่องท่านจะพบเลยว่าคุณภาพใจท่านเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะคะ และ จิตที่สามารถจะชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นได้ อันนี้สำคัญ เพราะจริงๆสิ่งที่ในชีวิตเราเนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนาะ สิ่งที่ถ้าท่านแบบว่าจะเริ่มต้นเนาะ เริ่มจากสิ่งดีๆในชีวิตเราเนี่ยแหละ ว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกดี เราอยากจะชื่นชมอะไรในชีวิตเรา อยากชื่นชมอะไรในตัวเรา อยากชื่นชมอะไรในสิ่งรอบตัวเรา เราอยากจะขอบคุณอะไรในชีวิตเรา อยากขอบคุณอะไรสิ่งที่รอบตัวเรา เราเริ่มจากสิ่งดีๆก่อนได้เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าเราทำได้เนี่ยใจเราก็จะเริ่มมีเลเวลของคุณภาพใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะคะ เพราะว่าถ้าใช้ความคิดบางทีมันก็นึกไม่ออกอะค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องเจอหน้างานอะเหมือนเราจะบอกว่าเฮ้ยผัดไทยอร่อยไหมร้านนี้เราต้องกินอะเราอยู่ๆมองแล้วจะคิดเอาว่ามันอร่อยไหมเนี่ยเราคิดไม่ออกนะคะ เราต้องกินถึงจะรู้ว่าอ๋อมันอร่อยไม่อร่อย เรื่องแบบนี้ก็เช่นกันนะคะ เรื่องทางใจก็เช่นกัน ก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยการลงมือทำลองทำจริงๆ แล้วมันจะประจักษ์ขึ้นมากับจิตกับใจเราเองนะคะ และถ้าใครที่เลเวลสูงขึ้นไปอีกเนี่ยจะสามารถชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่รู้สึกไม่โอเค ได้ด้วยนะคะ ซึ่งง่ายไหมไม่ง่ายเหมือนกันเป็นด่านที่ยากเหมือนกันบอกเป็นด่านที่ยากขึ้น ถ้าเป็นในเกมก็คือเป็นด่านที่ยากขึ้นนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกถ้าเราค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆทำได้เนี่ยแน่นอนเราก็จะ จะเข้าถึงคุณค่าของชีวิตมากขึ้นเขาใช้คำนี้เนาะจะเข้าถึงคุณค่าของชีวิตมากขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะชื่นชมกับ หรือขอบคุณสิ่งที่มันไม่ค่อยดีกับชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากข้อแรกเนาะการที่เราเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ชีวิตเห็นคุณค่าของบทเรียนชีวิตที่เราได้รับจากสิ่งแย่ๆในชีวิตเรานี่แหละนะคะ ฉะนั้นก็มีสองส่วนเนาะก็คือการเข้าใจชีวิตเนี่ยที่เป็นคุณค่าของสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอก็คือว่าเราก็จะได้บทเรียนที่ดีและมีคุณค่ามาก กับสองคือเราได้ฝึกที่จะชื่นชมและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทั้งหมดไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ แล้วก็อันที่สามคือเราได้ยกระดับทางใจขึ้นไปเพราะว่าด่านแต่ละอย่างเนี่ยยากหมดนะคะยากหมด ไม่ง่ายเลยนะคะทำได้นี่ก็เรียกว่าสภาพทางใจก็ขึ้นไปอีกฉะนั้นด่านเนี่ยมันยากแล้วก็หลายคนไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านแบบด้วยอะไรบางอย่างตามเหตุปัจจัยแต่หลายคนก็ สามารถผ่านด่านได้แล้วก็อย่างที่บอกคุณภาพใจก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะหลายท่านมีประสบการณ์ตัวนี้ก็แบ่งปันกันได้เลยนะคะ ก็ไปเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายมากๆแล้วก็จะช่วยเปิดโลกแห่งการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในชุมชนนี้นะคะ และอันที่สองเลยนะคะที่เรียกว่าเป็นการเข้าใจคุณค่าของเวลา ถ้อยคำนี้มีความหมายในแง่เรื่องนี้มากๆนะคะ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าในแง่คุณค่าของเวลาเนี่ย ชีวิตเรา มีเวลาจำกัดนะคะชีวิตเราก็เหมือนนาฬิกาทราย ที่มันนับถอยหลังแล้ว มันนับถอยหลังแล้วนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ แต่เราต้องเสียชีวิตแน่นอนนะคะไม่วันใดก็วันหนึ่งแน่นอนเราไม่มีทางอยู่อมตะนิรันดร์กาลนะคะ เพราะเราไปดูชีวิตคนเมื่อปี60ปี70หลายคนก็เสียชีวิตหมดแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราวันนี้ก็คือคนในยุคปี 2000 ใช่ไหมคะ ที่เรายังมีชีวิตอยู่ในปีช่วงเนี้ยปี 2000 แล้วก็ผ่านไปอีกสัก10ปี10ปี30ปี เราก็อาจจะ ไม่อยู่แล้วเงี้ยค่ะ ฉะนั้นมันเราต้องเป็นอดีตอะสุดท้ายวันหนึ่งเราก็คือคนในอดีตเช่นกันนะคะฉะนั้นเราชีวิตเราเหมือนนาฬิกาทรายที่มันก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆเราไม่รู้นาฬิกาทรายชีวิตของเรามันเท่าไหร่ ของนาฬิกาทรายทั่วไปมันก็มีชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมง5นาที3นาที1นาทีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้นาฬิกาทรายชีวิตเรามีเท่าไหร่ฉะนั้นแต่มนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันไม่ว่าจะก็ตามนะคะสูงต่ำดำขาวยังไงก็ตามเนี่ยเรามีเวลาในชีวิตจำกัดทุกคนนะคะ เรามีในชีวิตจำกัดทุกคนฉะนั้นการที่เราเข้าใจคุณค่าของเวลาเนี่ยค่ะ จะทำให้เรา เข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอจริงๆนะคะ และเราก็ และเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตไปข้างหน้ายังไง เราเริ่มรู้ว่าชีวิตเราควรไปข้างหน้ายังไงไม่ใช่การจมอยู่กับอดีตแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลา มากมายขนาดที่จะนั่งจมกับอดีตไปเรื่อยๆเพราะเวลามันนับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วเช่นกันนะคะ ฉะนั้นคุณค่าของประโยคนี้จึงมีความหมายมากๆนะคะความหมายของการเข้าใจ ชีวิตและการเข้าใจคุณค่าของเวลาที่มีจำกัด แล้วก็ เราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะนั่งจมกับอดีตหรือวนกับอะไรที่มันก็เรียกว่าผ่านเวลาไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเข้าใจคุณค่าของเวลาเราก็จะเริ่มรู้ว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนาะแล้วเราก็นำสิ่งที่ เป็นคุณค่าของการเข้าใจชีวิตเนี่ยมาเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในวันนี้ซึ่งเวลาในตอนนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาของเราจะหมดลงเมื่อไหร่อะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือคุณค่าของเวลาและชีวิตเราก็จะได้ทำตอนนี้ให้ดีขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วและมันจบไปแล้วนะคะแต่สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้คือปัจจุบันแล้วก็เวลาที่เราเหลืออยู่ซึ่งไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอแต่ถ้อยคำที่มีความหมายมากนะคะมันมาจากความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตแล้วก็เข้าใจเรื่องของคุณค่าของเวลา เราไม่รู้นะคะว่าเราจะมีเวลาเหลืออยู่ในโลกนี้อีกนานแค่ไหนนะคะเพราะว่ามันคือเวลาที่เหลืออยู่จริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาในปัจจุบันนี้ที่เรามีอยู่ซึ่งมีคุณค่าและมีความหมายมากนะคะต่อให้มีเงินพันล้านเนี่ยซื้อไม่ได้นะคะมหาเศรษฐีหลายคนช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขามีเงินมากนะคะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าเงินไม่สามารถซื้อเวลาได้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะคือคุณค่าของเวลา ถ้าเราเข้าใจมุมนี้เราก็จะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอจริงๆเมื่อเรา เข้าใจมันแล้วก็หยิบมามันเรียนรู้และจะทำให้ชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้มีคุณค่าต่อไปได้มากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้ขอฝากบทความนี้ไว้นะคะถ้ามีคำพูดใดที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังบทความนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ